สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 17 กันยายนอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูเจอร์เก้นคล็อปนะครับพูดถึงโอริกี้ทิ้งปมเกี่ยวกับเรื่องอนาคตนะครับแล้วก็อัปเดตอาการบาดเจ็บของโอริกี้ด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของโกนาเต้มีลุ้นออกสตาร์ทตัวจริงในเกมสุดสัปดาห์นี้แล้วก็คาริอุสนะครับภารกิจกู้อาชีพของเขาล้มเหลวมาตลอดครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับบอกต่อคาเฟ่นะครับนี่สนใจแฟรนไชส์นะครับใครอยากทำธุรกิจชานมไข่มุกในช่วงโควิด -19 แบบนี้สำหรับคนสู้ชีวิตนะครับก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับแบบธรรมดาตั้งแต่ 39,000 บาทไปจนถึง 89,000 บาทส่วนถ้าแบบวินเทจเนี่ย 159,000 บาทนะครับเปิดบริการมากว่า 7 ปีแล้วก็มีขยายกว่า 20 สาขาลองสนใจนะครับสอบถามไปที่แฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพได้เลยนะครับนี่เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ รวมไปถึง สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองนะครับแล้วก็ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับปวดหลังปวดเอวปวดเข่านะครับก็สามารถนึกถึงกระเบนเน็บได้เลยนะครับ สารพัดประโยชน์มากๆแล้วก็รวมไปถึงนี่ยาธาตุตาจอมทองอย่างที่บอกร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองฝากเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยมาดูภาพการซ้อมของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาที่ทางเว็บไซต์เป็นทางการของลิเวอร์พูลเขาอัปเดตให้ฟังกันนะครับก็ถือว่าเป็น1วันหลังจากที่เอาชนะมิลาน มีการซ้อมอย่างไรบ้างคือเท่าที่ผมเปิดดูเป็นภาพนิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงภาพเคลื่อนไหวด้วยนะภาพนิ่งเนี่ยเราก็จะเห็นแบ่งเป็น2ส่วนคือคนที่เล่นในเกมที่เจอกับเอซีมิลานเมื่อวันพุธพวกนี้จะมาซ้อมเบาๆกัน นะอย่างเช่นมาวิ่งยืดวอร์มร่างกายคือไม่ได้ซ้อมหนักนะถ้าดูจากภาพนะแต่ ถ้าเป็นพวกที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมที่เจอกับเอซีมิลานหรืออย่างเช่นลงเล่นแค่ไม่กี่นาทีลงเล่นเป็นตัวสำรองพวกนี้ อันเนี้ยจะมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบกันนะมีพวกโกนาเต้ซิมิกาติอาโก้พวกนี้ใช่ไหมฟันไดด้วยฟันไดก็ถือว่าไม่ได้เล่นเกมกับเอซีมิลานนะครับออกเกรตติทาคุมิมินามิโนะเคอร์ติโจนี่ก็เล่นช่วงท้ายเกมนะครับพวกนี้มาซ้อมเต็มรูปแบบกันซ้อมการเข้าทำนะครับต่างๆนานานะซ้อมลิงชิงบอลแต่อย่างที่บอกสำหรับคนที่เล่นเต็ม90นาทีหรือเล่นแบบเต็มๆเนี่ยพวกนั้นได้พัก เนี่ยแล้วก็พูดถึงภาพเคลื่อนไหวเนี่ยโอเคผมจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเปิดให้ดูหมดไม่ได้ก็จะมีการเล่นลิงชิงบอลนะครับ small side นะ เล่นแบ่งข้างเล่นกันแล้วก็ attacking drill หรือว่าการซ้อมการเข้าทำการยิงวอลเล่อะไรต่างๆนานาเนี่ยมีให้เห็นนะครับซึ่งสิ่งที่ผมจับได้จากการซ้อมล่าสุดนะครับ นะ โดยเฉพาะยิ่งการยิงประตู คืออ็อกเลตแชมเบอร์เลนเป็นคนที่แปลกอย่างหนึ่งนะในการซ้อมยิงประตูอ็อกเลตแม่งโคตรคมเลยนะเว้ย แล้วก็อย่างที่ทีมงานเราก็พูดมาตลอดว่าอ็อกเลตมันเล่นกองหน้าได้ตรงที่มันยิงคมแต่ปัญหาคือเวลาเปลี่ยนลงไปอ่ะ อ็อกเลตมันจะไม่ค่อยได้ มีส่วนกับเกมหรือ ชอบทำบอลเสีย แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบง้างยิงอย่างที่ควรจะง้างยิงเท่าไหร่แบบบางทีโอกาสง้างยิงเต็มๆก็ไม่ค่อยมีแต่เอาจริงๆเท่าที่ดูในการซ้อมนะอ็อกเลตมันยิงคมจริงๆครับสองเท้าวอลลงวอลเล่ได้หมดแต่แบบปัญหาคือพอลงมาเล่นจริงๆไม่สามารถนำสิ่งที่แบบซ้อมอ่ะ หรือเล่นได้ตามซ้อมอ่ะหรือไม่ได้มีโอกาสอย่างตามที่ซ้อมอ่ะ สังเกตไหมอ็อกเลตลงไปไม่โอกาสยิงยังไม่มีเลยถูกไหม นั่นแหละคือปัญหาครับสำหรับที่ผมเห็นนะจะทำยังไงถ้าเกิดวันหลังเปลี่ยนอ็อกเลตลงไปแล้วทำให้อ็อกเลตมันได้โอกาสง้างเท้าอ่ะคือมันยิงคมจริงๆครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของดีวอกโอริกี้ฮะ มาดูกันที่เรื่องราวของดีวอกโอริกี้บทสัมภาษณ์จากเจอร์เก้นคล็อปนะครับหลังจบเกมเมื่อวานนี้นะครับที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเอซีมิลานแล้วก็โอริกี้ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยคล็อปพูดอยู่2เรื่อง1เลยพูดถึงเรื่องอนาคตของโอริกี้กับ2เรื่องอาการบาดเจ็บ นะครับเอาเรื่องอาการบาดเจ็บก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายคนถามเข้ามา ว่าโอริกี้เจ็บหรือเปล่าเพราะว่าตอนโดนเปลี่ยนตัวออกเมื่อวานเนี่ยแบบมีลงไปฟุบกับพื้นแล้วก็เอามือจับๆแล้วก็เปลี่ยน เดินกระเพกออกมาคล็อปอัปเดตนะครับว่าโอริกี้ไม่ได้เจ็บ นะเป็นเพียงแค่ตะคริวเท่านั้น ดังนั้นแฟนๆที่ลุ้นอาการบาดเจ็บโอริกี้อยู่ก็ถือว่าได้รับข่าวดีครับเจนคล็อป confirm ครับว่าเป็นเพียงการเจ็บแค่ตะคริวเท่านั้น นะทีนี้คล็อปก็ถูกนักข่าวถามถึงฟอร์มการเล่นในนัดนี้ด้วยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องอนาคตที่ผ่านมาว่าทำไมแบบ โอริกี้ถึงไม่ได้ย้ายทีมคล็อปก็บอกว่าแน่นอน 100% เลยตอนแรกเนี่ยเราทุกคนในทีมงานด้วยเนี่ยคิดว่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โอริกี้จะย้ายออกจากทีมไป แต่ว่าโลกฟุตบอลเนี่ยมันบ้ามากๆมันเหมือนกับว่าผู้คนเนี่ยกลับลืมเขาไปเลยว่าเขาเนี่ยดีแค่ไหนคล็อปจะใช้คำว่า people ตลอดเลยนะแทนผู้คนหรือแทนแบบทีมอื่นๆด้วยหรืออะไรต่างๆนานาเขาใช้คำว่าผู้คนนะครับ ผู้คนลืมว่าโอริกี้อ่ะเป็นนักเตะที่ดีแค่ไหน เราคิดกันว่าเอ้ยซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะต้องมีข้อเสนอดีๆเข้ามา แต่กลายเป็นว่ามันไม่มี <laughs> คล็อปบอกมันไม่มีข้อเสนอดีๆเข้ามาอย่างที่เราคาดเลย ผู้คนอาจจะไม่ได้ดูฟุตบอลกันมากเพียงพอแล้วก็ลืมนึกไปว่าโอริกี้เป็นกองหน้าที่สุดยอดแค่ไหนแล้ววันนี้คุณเห็นเลยว่าเขาทำได้ดีมากๆในเกมที่เจอกับมิลานนะเขาบอกว่า หากเราข้ามไปอีก10ปีข้างหน้า แล้วมองย้อนกลับมา พวกเราก็จะจดจำโอริกี้ไว้ในฐานะตำนานสโมสรแน่นอนแบบทุกคนในสโมสรมองเขาแบบนั้นแน่ๆอีก10ปีแล้วมองย้อนกลับมาผมให้เขาลงเล่นเกมนี้ คือมันเป็นสิ่งที่มันเป็นงานที่ผมต้องทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมต้องตัดสินใจผมให้เขาลงเล่นเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในสนามซ้อมออกมาตลอดแบบซ้อมเต็มที่ตลอด บางครั้ง เขาซ้อมดีซ้อมเต็มที่แล้วแต่แบบก็ไม่ได้ลงเล่นถ้าเกิดว่าตัวรุกคนอื่นๆอยู่กันครบอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้ลงเล่นแต่ตอนนี้โอกาสมันตกมาถึงเขามีคนเจ็บบ้างมีอะไรบ้าง เขาได้รับโอกาสลงเล่นแล้วก็เขาก็คว้าโอกาสไปได้ วันนี้เขาคว้าโอกาสไปได้จริงๆแล้วก็เล่นได้ดีจริงๆนี่คือสิ่งที่คล็อป พูดถึง ท่านมหาเทพดีว็อกโอริกี้ นะ ทีนี้มาดูกันที่ บทวิเคราะห์มาดูแบบความเห็นกันบ้างจากนักข่าวสายหงแดงอย่างพอกอสนะครับพอกอสก็บอกว่าในสิ่งที่คล็อปพูดมาเนี่ยมันเหมือนเป็นปมสองด้าน มันปมสองด้านจริงๆกับการที่คล็อปชมแต่คล็อปก็ยอมรับตรงๆว่าจริงๆคาดว่าโอริกี้จะต้องย้าย มันเหมือนเป็นการหนึ่งเลย อ่ะกับการที่โอริกี้กลับมาได้รับโอกาสอีกครั้งและทำได้ดีบางทีโอริกี้อาจจะ ได้รับโอกาสเป็น backup ในปีนี้ อีกทีนึงก็ได้จากตอนแรกที่เราคิดว่าไม่มีชื่อเกมพรีเมียร์ลีกไม่มีชื่อเลยสงสัยหมดอนาคตแล้วแต่อยู่ดีๆมาได้ลงอ่ะมันแปลว่า โอริกี้อาจจะกลับมาซื้อใจเจอร์เก้นคล็อปในการเป็นตัวสำรองอีกครั้งหนึ่งได้ในการสร้าง Impact อีกครั้งหนึ่งได้ แต่มองในอีกมุมนึงพอกอสก็บอกว่า ใช่มันเป็นอย่างนั้นแต่ใครจะไปรู้ล่ะ พอคล็อปพูดเลยว่าจริงๆโอริกี้เป็นคนดีเป็นนักเตะที่ดีอะไรแบบนี้มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณถึงทีมอื่นด้วยหรือเปล่าว่าเดี๋ยวเข้าสู่ปี 2022 ไม่ว่าจะเป็นตลาดมกราคม 2022 หรือว่าซัมเมอร์ 2022 ถ้ามีข้อเสนอดีๆเข้ามายังไงเจอร์เก้นคล็อปหรือว่าลิเวอร์พูลก็จะต้องพิจารณาในการปล่อยโอริกี้อยู่ดี คือถ้าพูดมาตรงนี้ถ้าถามผมนะครับเพื่อนๆ ผมก็มองว่าเอาจริงๆโอริกี้อ่ะ ลึกๆเขาก็อยากย้ายตั้งแต่ซัมเมอร์แล้วอยากหาโอกาสลงเล่นอ่ะแต่มันไม่มีทีมยื่นข้อเสนอเข้ามาแบบจริงจังอ่ะแบบเราไม่นับว่ายืมตัวนะเรานับแบบข้อเสนอที่เป็นข้อเสนอดีๆอ่ะมันไม่มีเลยไง นั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าเขาสามารถกู้อาชีพของตัวเองได้ทำให้หลายๆคนมั่นใจในตัวของโอริกี้ได้ผมว่าไม่ว่าจะเป็นมกรา2022 หรือซัมเมอร์ 2022 โอริกี้จะได้รับข้อเสนอที่ดีกว่านี้แน่ก็ขอให้ในช่วงเวลาหลังจากนี้ที่เขาจะได้รับโอกาสกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดแล้วกันมีหนึ่งสถิติที่นำมาฝากด้วยเกี่ยวกับโอริกี้นะครับคือเมื่อวานนี้นอกจากทำ1แอสซิสต์แล้วก็อย่างที่เราเห็นว่าก็มีส่วนร่วมกับเกมรุก ในระดับที่โอเคเลยเหมือนกันแต่การทำหน้าที่ในเกมรับการเข้า tackle เนี่ย เมื่อวานนี้โอริกี้เข้า tackle สำเร็จ ในเกมนะครับ3ครั้ง เรียกได้ว่าทำงานในเกมรับอย่างหนักด้วยแบบเข้าไปแย่งบอลเนี่ยถ้าใครสังเกตมีเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยสถิติระบุออกมาเลยว่า3ครั้งทำสำเร็จ นะ ซึ่งก็จะมีเพียงแค่ ฟาบินโญ่ที่เข้าปะทะเมื่อวานนี้สำเร็จ6ครั้งแล้วก็โชต้าสำเร็จ4ครั้งแล้วก็รองลงมาจาก2คนนี้ก็คือโอริกี้เลยก็คือเป็น3อันดับแรกในการเข้า tackle สำเร็จเมื่อวานนี้ ถือว่าทำงานอย่างหนักฮะ นะแล้วก็โอริกี้เป็นอีกหนึ่งคนนะครับเพื่อนๆที่เวลาผมดูคลิปซ้อมในเว็บทางการลิเวอร์พูล เขามักจะทำได้โอเคเหมือนกันนะ นะครับแต่ก็ แต่ <laughs> ประโยคที่เขาบอกว่าผู้คนไม่ได้ดูโอริกี้มากพอเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่า ก็ไม่ได้ดูมากพอเพราะว่าโอริกี้ก็ไม่ค่อยได้ลงด้วยแหละใช่ไหมแล้วทีมอื่นๆน่ะคนที่เขา scout อ่ะ ถ้าเขาไม่ได้เห็นโอริกี้ลงเล่นมากพอเขาก็ไม่มั่นใจว่าถ้าจะทุ่มเงินมา15ล้าน20ล้านจะได้อะไรจากโอริกี้ถูกไหมดังนั้นคล็อปต้องให้โอกาสโอริกี้ลงบ้าง แล้วก็ทำให้โอริกี้เขาสร้าง Impact ให้เห็นแล้วผมว่า จะมีทีมอื่นเห็นมากกว่านี้ถ้าอยากจะขายเขาจริงๆในอนาคตนะครับทีนี้พูดถึงอนาคตโอริกี้ไปแล้วมาพูดถึงอนาคตคาริอุสกันบ้างนะครับ ใน The Athletic UK นะครับโดยเจมส์เพียสเนี่ยก็มีทำสกู๊ปนะครับเกี่ยวกับ รอริสคาริอุสนะครับที่ เหมือนกับที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็พยายามช่วยคาริอุสอย่างเต็มที่ในการแบบพยายามหาทีมใหม่ให้พยายามกู้อาชีพของคาริอุสเนี่ยเขา เหมือนกับตั้งแต่เขาพลาดนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราน่าจะจำกันได้ ใช่ไหมเมื่อปี 2018 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผ่านมา3ปีแล้ว เขายังไม่สามารถกู้ความมั่นใจหรือกู้สิ่งที่ ความที่เป็นแบบว่ายอดเยี่ยมในตัวเขาออกมาได้เลยนะครับแล้วจนมากระทั่งในซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็พยายามอย่างสุดความสามารถในการที่ กลับมา pre-season กันแล้วก็พยายามหาทีมให้โอริกี้ให้คาริอุสแต่หาไม่ได้ คาริอุสไม่สามารถหาทีมใหม่ได้ แล้วนั่นเท่ากับว่า มันแปลว่าภารกิจของเราในช่วง3ปีที่ผ่านมาที่พยายามจะทั้งปล่อยยืมทั้งพยายามขายก็ขายไม่ออกปล่อยยืมยืมก็ไปก็เล่นไม่ดีมันล้มเหลวในแง่ที่ว่าไม่สามารถกู้ให้คาริอุสคนเดิมกลับมาได้คืออย่างน้อยกู้กลับมาอาจจะไม่ได้ว่ามีอนาคตกับเราแต่ก็ได้ย้ายไปอยู่ทีมที่ดีๆที่ได้เป็นตัวจริงแต่มันไม่เลยไงที่ผ่านมาคาริอุสไปที่ไหนก็เป็นสำรองเล่นสักพักก็พลาดแล้วก็เป็นสำรอง คือพยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้ว มีแหล่งข่าววงในของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกกับเจมส์เพียสมานะครับว่า คือจริงๆสโมสรเชื่อว่าคาริอุสถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีคนหนึ่งนะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตอนก่อนย้ายมาอยู่กับเราเนี่ย เขาอยู่กับไมล์เนี่ยเขา เป็นโกแบบเป็นโกที่ดีที่สุดคนหนึ่งของบุนเดสลีกาในปีนั้นน่ะก่อนที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลแต่พอย้ายมาเนี่ยอาจจะบอกได้ว่า คาริอุสอาจจะย้ายมาเร็วเร็วเกินไปหรือไม่กับอายุ 22 แล้วย้ายมาเนี่ยก็แบบ มาเจอกับความกดดันที่มันต่างกันออกไประหว่าง ไมล์กับลิเวอร์พูลมันคนละเรื่องแล้วพอมาพลาดแบบครั้งใหญ่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะมันส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจแล้วทำให้เขากลับมาเป็นคนเดิมไม่ได้ นะแต่นั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าจะแก้กันยังไงแต่เอาเป็นว่าตอนนี้นั่งเป็นมือสี่ครับ แล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปหวังเลยนะ <laughs> ว่ามือสี่เนี่ยจะได้ลงอ่ะเอาง่ายๆอาเดียนมือสามเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าเลยเพราะมันต้องผ่านเคเลเฮอร์มือสองก่อน บางคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันคาริอุสจะได้ลงบ้างไหมครับ มือสี่อ่ะผมพูดแค่สั้นๆเลยนะเป็นผู้รักษาประตูมือสี่อ่ะและไม่แน่เหมือนกันนะว่าจะเป็นมือห้าหรือเปล่าถ้าเรานับว่าปิตาลูก้าอีกคนนึงก็ซ้อมกับชุดใหญ่ตลอด ปิตาลูก้าอาจจะเป็นมือสี่ก็ได้นะตอนนี้แล้วคาริอุสอาจจะเป็นมือห้าก็ได้ มันคือแค่รอวันย้ายเท่านั้นถ้ามกราคมนี้ขายได้ก็บุญไปแต่ถ้าขายมกราคมไม่ได้หมดสัญญากันในซัมเมอร์หน้าก็ย้ายฟรีปีหน้าครับ นะ ทีนี้มาดูพูดถึงเกมเมื่อคืนนี้ที่เจอเอซีมิลานกันบ้างเจมส์เพียร์สก็เขียนบทความถึงเกมเมื่อคืนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเขาก็เขียนในแง่ที่ว่าเมื่อคืนนี้ enjoy อย่างหนึ่งที่ enjoy ก็คือนอกจากชัยชนะในนัดแรกแล้วโอเคอาจจะมีผิดพลาดบ้างบางประการในการที่ไปเสียสมาธิ10นาที แล้วก็โดนคู่แข่งยิงมา2ลูกรวดในเวลาแค่ไม่กี่นาทีแต่ว่าโดยภาพรวมทำได้ดีแต่สิ่งที่เจมส์เพียร์สเขาบอกว่ามันน่าพอใจก็คือการที่ เจอร์เก้นคล็อป เขาเรียกว่า rotation นักเตะแต่ก็ยังสามารถเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกแล้วเอาชนะ เอซีมิลานได้ เล่นได้เหนือกว่าด้วย ผู้เล่นหลายๆคนก็ทำผลงานได้ดีเกอิต้าก็เล่นได้ดีใช่ไหมโกเมสอาจจะมีพลาดอยู่ในช่วงของการยืนตำแหน่งในเกมที่เสียในช่วงที่เสียประตูแต่ว่าโดยภาพรวม ในส่วนอื่นๆของเกมก็ทำได้ดี มีใครอีกนะมีโอริกี้ใช่ไหมโอริกี้ก็มีส่วนร่วมกับประตู อ่ะนั่นแหละก็คือการ rotation มันส่งผลทีนี้ เจมส์เพียสรวมไปถึงสื่ออื่นด้วยที่ผมไปเห็นมาเขาเชื่อว่าในเกมวันเสาร์นี้ รวมไปถึงเกมกับนอริชซิตี้ก็จะมีการ rotation ผสมแบบนี้ลงไปอีก โดยเฉพาะเกมกับวันเสาร์เนี่ยอาจจะมีลุ้นเล็กๆครับเขาบอกว่าเจมส์เพียสบอกว่า โกนาเต้ อาจจะมีลุ้นได้ รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซแต่ถ้าไม่ ก็จะการันตีชัวร์ๆเลยว่าเกมที่จะพบกับนอริชในศึกลีกคัพวันอังคารเพราะว่ามันเตะกันถี่มากอย่างที่พูดไปหลายครั้งแล้ว ก็จะการันตีแน่ๆว่าลงตัวจริงสำหรับโกนาเต้ในเกมเจอกับนอริชค่อยเป็นค่อยไปครับแต่ว่าก็จะมีการ หมุนเวียนนักเตะให้เห็นแบบนี้แหละ นะ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่อง ทายว่าการจัดทัพลิเวอร์พูลเจอกับพาเลซเนี่ย rotation กี่คนถึงจะเอาอยู่ถึงจะเหมาะสมเมื่อวานนี้ผมทำ stream เกม FIFA Online 4แล้วก็วิเคราะห์เอาไว้นะครับผมก็พูดไว้โอ้มากมายพอสมควรนะครับก็ลองไปดูกันได้ใน stream เกมตอนล่าสุดนะครับย้อนหลังกันได้นะฮะ ทีนี้มาดูกันที่อันนี้กันบ้างนะครับเกี่ยวกับสถิติในแอนฟิลด์นะนำมาฝากกันแอนฟิลด์ที่มีแฟนบอลนะแอนฟิลด์ with แฟนบอล นะครับ ดูสิในช่วงหลังนะครับเล่นใน49เกมหลังนะ ชนะ43เสมอ5แพ้1คือถ้ามีแฟนบอลเนี่ย เรียกได้ว่ามันจะกลายเป็นป้อมปราการทันที ใครก็ยากที่จะมาชนะที่สนามนี้ถ้ามีแฟนบอลนะ สถิติมันบ่งบอกแบบนั้นแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมีบทสัมภาษณ์จากทางอาร์แซนเวนเกอร์มาฝากกันผมไม่มั่นใจว่าเวนเกอร์สัมภาษณ์ไว้ เร็วๆนี้เลยไหมหรืออาจจะย้อนไปปีนึงหรือ2ปีหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจแต่ว่ามันมีนักข่าวของ Echo คนหนึ่งที่ชื่อว่าเคฟเฟอร์แมคโดนัลล์เขาก็เอาคลิปนี้มาลงให้ฟังแล้วก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเวนเกอร์ที่พูดถึงสนามแอนฟิลด์ไว้ได้อย่างดีเลยทีเดียวเวนเกอร์พูดใจความไว้อยู่ที่ประมาณว่า พวกคุณดูลิเวอร์พูลสิ พวกคุณจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแบบเจอปัญหากับการเล่นในลีกหมายถึงว่า กว่าจะได้แชมป์ลีกเนี่ยพวกเขาต้องรอถึง30ปี กว่าจะได้แชมป์ลีกที่รอคอย เป็นสมัยที่19ใช่ไหมแต่พวกคุณดูสิในระหว่างที่แชมป์ลีกเนี่ยตั้งนานไม่ได้แต่มาได้ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้ไปหลายครั้งพวกเขาเป็นเจ้ายุโรปหลายครั้งเพราะอะไร เวนเกอร์บอกว่าก็เพราะว่าพวกเขาอ่ะมีแอนฟิลด์ แอนฟิลด์ เป็น heat stadium most heat stadium อ่ะ in Europe อ่ะ เขาก็บอกว่าด้วยบรรยากาศของสนามแอนฟิลด์เนี่ยมันเร่าร้อนที่สุดในฟุตบอลยุโรปแล้ว คือสิ่งที่เวนเกอร์พยายามจะสื่อก็คือ การที่คุณเล่นเกมเย่าเยือนอ่ะ แล้วคุณมีบ้านที่แบบมันทำให้คุณเล่นแล้วมีพลังแฝงอ่ะ นั่นแหละมันทำให้คุณไปถึงจุดมุ่งหมายได้ ผมเข้าใจที่เวนเกอร์สื่อนะ มาดูเซฟานโน ปิโอลี่นะครับนะกุนซือของอินเตอร์เอซีมิลานเนี่ยก็ออกมาชมลิเวอร์พูลว่าโอ้โหลิเวอร์พูล โหดจริงๆเป็นผู้เล่นเป็นคู่ต่อสู้ที่โหดเขาบอกว่าลิเวอร์พูลลงโทษเรา ลิเวอร์พูลลงโทษเราด้วยคุณภาพของพวกเขานะครับลิเวอร์พูลเล่นฟุตบอลด้วยระดับสูงอ่ะแล้วเราก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับลิเวอร์พูลซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเกมระดับนี้แหละในการเจอกับลิเวอร์พูลนะเขาบอกลิเวอร์พูลอันตรายมากเป็นคู่แข่งที่อันตรายมากแล้วลงโทษเราด้วยคุณภาพของพวกเขาจริงๆลิเวอร์พูลเล่นด้วยความเข้มข้น เล่นด้วยคุณภาพ ร่างกายด้านร่างกายก็เล่นแบบ คือเขาก็ยอมรับแหละโดยรวมสิ่งที่ปิโอลี่พูดก็คือเมื่อวานเนี่ยสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้ แต่ก็ต้องไปแก้ตัวปรับปรุงกันใหม่ในเกมนัดหน้าถ้ามีโอกาสที่จะเจอกันในเลกที่2นะครับแต่ว่าก็ต้องเจอทีมอื่นก่อนนะเดี๋ยวเราก็เจอปอร์โต้เจอ แอตเลติโกมาดริดก่อน นะครับส่วนคาราเบียนะฮะก็เป็นผู้เล่นกัปตันทีมของเอซีมิลานก็พูดเหมือนกันว่าโอ้โหลิเวอร์พูลออกสตาร์ทเกมได้แบบโคตรเหลือเชื่อเลยเล่นได้ดีมากแล้วเล่นใน tempo ในจังหวะการเล่นที่โอ้โหแตกต่างมากๆพวกเขามีผู้เล่นระดับโลกมากมายเป็นทีมระดับโลกแล้วก็บรรยากาศในสนามแอนฟิลด์เนี่ย กับการที่เอซีมิลานของเขาเนี่ยได้เล่นเกมยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีอ่ะโอ้มันเป็นบรรยากาศที่เหลือเชื่อจริงๆในแอนฟิลด์ เป็นบรรยากาศที่แบบสุดยอดมากๆแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ผิดหวังที่ทีมของเขาแพ้ นะแม้ว่าทีมของเขาจะทำอย่างสุดความสามารถก็สู้กับลิเวอร์พูลได้ดีในบางช่วงแต่ก็ผิดหวังเพราะยังไงก็ตามทีมเขาแพ้นะเขาก็ไม่ได้พอใจกับผลการแข่งขันเท่าไหร่นักนะครับ ทีนี้มาสู่ช่วงสีสันหงแดงนะครับซึ่งก็สนับสนุนโดยนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับปวดเอวปวดเข่าช่วยได้ส่วนยาธาตุตาจอมทองนะครับก็ทำจากสมุนไพรแก้ท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนลมในกระเพาะช่วยได้นะครับ ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจของห้างขายยาจอมทองแอดไลน์เบอร์โทรตามที่ในภาพรวมไปถึงบอกต่อคาเฟ่นะครับใครสนใจทำธุรกิจชานมไข่มุกนะครับตอบโจทย์สำหรับคนสู้ชีวิตในช่วงโควิด -19 นะครับเปิดบริการมากว่า 7 ปีขยาย มากว่า 20 สาขานะครับระยะเวลาคืนทุนไม่นานการันตีเลยมีให้แพ็กเกจเริ่มต้นตั้งแต่ราคาถูกๆ 39,000 บาทขึ้นไปก็ลองสอบถามไปที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพได้เลยนะครับ มาดูกันที่อันแรกนะครับสำหรับสีสันที่นำมาฝากเมื่อวานนี้มีเกมยูโรปาลีกด้วยสำหรับคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ เรนเจอร์ของเจอราร์ดนะครับเจอกับ ลียงของชากิรี่ปรากฏว่าเกมนี้เป็นลียงของชากิรี่ที่ชนะเรนเจอร์ของเจอราร์ดไป 2-0 นะครับในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก นะ แต่ไฮไลท์สำคัญผมว่าไม่ได้อยู่ที่ผลการแข่งขันมันอยู่ที่นี่เจอกันก่อนเกมครับระหว่างเจอราร์ดนะ กับชากิรี่แน่นอนว่าทั้งคู่ไม่น่าจะได้เจอกันก่อน หรืออาจจะเจอกันแวบๆไหมตอนที่เจอราร์ดกลับมาสโมสรคือน่าจะเจอแหละ 2018 ตอนนั้น 2018 เจอราร์ดน่าจะยังอยู่กับทีม Academy ของเราตอนเขาคุมทีม U18 อาจจะเคยเจอกันนี่ก็เลยเหมือนกับ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่เนี่ย นี่ก็ดูภาพนี้คือสื่อถึงความหมายนั้นเลยครับ ไหนๆพูดถึงเจอราร์ดแล้ว โอเคในการออกสตาร์ทยูโรปาลีกนัดแรก นะ แพ้ไป แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายนัดให้แก้ตัวแต่ว่าในลีกก็ยังโอเคอยู่นะในลีกจากตอนแรกออกสตาร์ทอาจจะมีสะดุดแพ้ไปแล้วนัดนึงแต่ว่าหลังจากนั้นก็ยิงชัยชนะรวดมาแล้วก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วเรนเจอร์ ก็อย่างน้อยก็ต้องรักษาแชมป์ลีกให้ได้นะเจอราร์ดเราก็ยังเอาใจช่วยเจอราร์ดอยู่ครับนะนำเป็นจ่าฝูงนำฮิเบอร์เนียนกับฮาร์ดอยู่อย่างละแต้ม นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ มาดูกันที่มาเซโล เบียลซ่ากันบ้างก็ชมเอเลียตนะเบียลซ่าโค้ชของลีดเนี่ยชมเอเลียตว่าโอ้โหเอเลียตเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่เหนือคำจะบรรยายจริงๆเลยเพราะว่า เขามีความเป็นลูกผู้ชายสูงมากๆ เขาออกมาพูดเองเลยนะเอเลียตออกมาพูดเองเลยว่า เฮ้ยปาสกาลสเตาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำเขาเจ็บแล้วก็ไม่ควรโดนใบแดงด้วยอยากจะให้ละเว้นอะไรแบบเนี้ยซึ่งโอ้เอเลียตชมมากๆชมเอเลียตว่าเป็นคนที่มีสปิริตสูงมากๆสปิริตดีมากๆนะครับไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเอง นะ ทิ้งท้ายกันที่คาวไฮลูมิเนเก้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นประโยคเจ็บๆจากคาวไฮลูมิเนเก้จริงๆนะครับเป็นประธานสโมสรของฝั่งบาเยิร์น เหมือนกับคาวไฮลูมิเนเก้เนี่ยเขาก็ถูกสื่อเยอรมันอย่างบิลเนี่ยถามแหละว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่เหมือนกับติดต่อเอเย่นของฮาแลนด์เหมือนกันนะแบบมีการพูดคุยกันไปบ้างแล้วเหมือนกัน คุณคิดว่ายังไงคิดว่าลิเวอร์พูลจะเป็นหนึ่งในคู่แข่งด้วยไหมมีใครเป็นคู่แข่งบ้าง ประโยคสั้นๆของลูมินิเก้เจ็บมากครับเขาบอกว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เนี่ย ถ้าใครก็ตามจะซื้อในซัมเมอร์หน้ามันคือการลงทุน is an investment อะ แต่ผมไม่คิดว่า ฮาแลนด์จะไปลิเวอร์พูลนะเพราะว่าผมรู้จัก ประธานของสโมสร รู้จัก owner รู้จักเจ้าของของลิเวอร์พูลดีนะเจ้าของลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ใช่คนที่ประเภทจะ open the money box อะ ไม่ใช่พวกที่จะมาแบบเปิดกระเป๋าตังค์แล้วควักจ่ายอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเจ็บแต่จริงใช่ไหมคือผมว่าคาร์ไฮลูมินิเก้รู้แหละเพราะว่าล่าสุดที่ซื้อเตียโก้ของเขาไปเนี่ยเตียโก้คันทาร่าเนี่ยเรายังผ่อนเขาอยู่เลยฮะ ซื้อยังซื้อเงินผ่อนเลยผมว่าเขาคงรู้แหละขนาดมาซื้อเตียโก้กูยังซื้อผ่อนเลยแล้วจะไปมีตังค์ซื้อฮาแลนด์ได้ยังไงก็คือเขาตัดชื่อฮาแลนด์กับลิเวอร์พูลทิ้งเลยฮะสำหรับคาไฮลูมินิเก้ เจ็บ แต่ก็เหมือนกับปฏิเสธไม่ได้นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งเราก็เคยซื้อ ฟันได ซื้ออะไรแบบนั้นนะแต่ว่าผมมองว่ามันเทียบกันไม่ได้นะถูกไหมตอนซื้อฟันไดซื้ออลิซงเบเกอร์เราใช้เงินจากการขายคูตินโญ่อะยกเว้นว่า ปีหน้า อาจจะพัดจะผูเราขายซาร่า ขายมาเน่สมมติขายสักคนหนึ่งหรือขายสองเราไม่รู้ ถ้าแบบนั้นเราอาจจะพอมีเงินก็ได้แต่ถ้าไม่ขายตัวหลักๆที่เป็นเงินแพงๆผมว่าลิเวอร์พูลก็ไม่น่ามีเงินไปซื้อ ฮาแลนด์ได้หรอก อันนี้เป็นความคิดของผมเฉยๆนะมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมพูดก็ได้เพราะว่าโลกฟุตบอลบางที มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งตามสิ่งที่เราเดาเสมอไป อาจจะมีบางสิ่งพลิกความคาดหมายก็ได้อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปชื่นชอบกันอย่าลืมเหมือนเดิมนะครับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับกด Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ